Twinkle, twinkle, little star.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog One Day with me ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเราจะมาทำ vlog ตามติดชีวิตเรา เออ นั่นแหละ โอ๊ย งงแล้วนึงเพิ่งตื่น ตามติดชีวิตเราหนึ่งวัน ใช่ วันอาทิตย์ ก็คือขอเล่าก่อนนะโปรแกรมของเราตอนนี้คือเราตื่นเช้ามาช่วงเช้าถึงเที่ยงเราว่างหมดเลย แล้วก็เราจะมีไปซ้อม House Cheer ตอนบ่ายสองถึงห้าโมงที่โรงเรียนนะคะ ใช่ค่ะทุกคนไปโรงเรียนวันอาทิตย์ <laughs> House Cheer ก็คือมันเป็นเหมือนแบบ คือถ้าพูดอธิบายง่ายๆก็คือเชียร์ของกีฬาสี ใช่ ซึ่งแบบว่าเราก็ต้องไปทำท่าปั๊บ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 นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะปิดแอร์แล้วก็เปิดหน้าต่าง ปิดไม่ได้ โอเคปิดได้ละนะคนอันนี้ก็คือการบ้านจีนของเราซึ่งแบบ โอ้ my god อะคือแบบ อันนี้คือเราจะต้องแบบว่าลอกคำตอบแล้วก็ลอกคำถามจากอันนี้ใส่ในสมุดนะคะ ซึ่งแบบว่าอันนี้ก็คือการบ้านแบบสัปดาห์ที่ผ่านๆมา แล้วก็แบบว่าเขียนแบบ เออ อะไรนี่ มาเริ่มทำกันเลย มาทำข้าวเช้ากินกันเฮ้ยไม่ชอบแสงนี้เลยผมดูแบบส้มมากถ้วยของเรานะคะ อันนี้เลย อร่อยมากจ้าเขาไม่ได้จ่ายทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำ ทำอะไรคะ การบ้านเลขต่อค่ะ Oh my god คิดเหรอว่าฉันแบบอยู่บ้านเราจะได้แบบชิลๆไหม การบ้านล้นมาก อันนี้ก็คือโจทย์ข้อการบ้านของเรานะ ซึ่งแบบ <gasps> what is this what is this แบบว่าอันนี้คือแบบ คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสอบ ไอ จี ซี เอส อี Math ไปปีที่แล้วใช่ไหม ซึ่งมันเร็วกว่าปกติหนึ่งปี ปีนี้เขาก็เลยให้เรามาเรียน Further Math นะคะ ซึ่ง Further Math ก็คือ Math ที่แบบยากกว่า Math ธรรมดา ซึ่งแบบงงมากตอนนี้ คือแบบเข้าใจอยู่แต่ว่ามันมันต้องใช้เวลาในการฝึกนะคะ ก็มาทำการบ้านกัน มีเหลืออีกสามข้อแล้วก็จะเสร็จละโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบกว่าๆ ซึ่งต้องรีบออกจากบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเขานัดบ่ายบ่ายสอง แต่ว่าคือบ้านเรามันอยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหม ก็ขับรถไปประมาณแบบยี่สิบนาที แต่ว่าเราควรจะไปถึงก่อน ลุคแบบเบาๆ ลุคแบบว่าธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษนะคะ ก็แบบปิดรอยสิวอะไรอย่างนี้เฉยๆ ทาลิปนิดนึง แบบว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเหมือนคนป่วยไป ลิปนะคะ แต่เอาจริงอะ ไม่รู้จะทาไปทำไม เพราะว่าทาเสร็จแล้วก็ต้องลงไปกินข้าวเที่ยงอยู่ดี มันก็จางอยู่ดี แต่ว่าไม่เป็นไรทาไปก่อน ปล่อยผมไปก่อนแล้วกัน แล้วพกอันนี้ไปเผื่อ นะคะก็แล้วเราก็จะอันนี้เป็น hair mist แบบว่าทำให้แบบผมหอม แต่เอาจริงไม่ค่อยช่วยหรอก แต่ว่ามันโอ้ยทำให้ผมดูสุขภาพดีขึ้นก็สเปรย์ไปนิดนึง อันนี้เราซื้อมาจาก TikTok Shop นะคะ Grace and Glow ทุกคนน่าจะเคยเห็นน้ำหอมนะคะใช้กลิ่นอะไรดี อันนี้ละกันธรรมชาติธรรมชาติของ Bath and Body Works นะคะ โอเค เสร็จแล้วจบ easy ทุกคน เดี๋ยวเราเอากระเป๋าผ้าไปด้วยเผื่อใส่ของไปไปกันค่ะ จื้อๆไปลงไปข้างล่างกัน ชีวิตแบบว่าวุ่นวายมาก ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ซึ่งแบบว่ามาสายนิดนึงเพราะอีกสองนาทีเขาจะเริ่มกันแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าคนมาสายเยอะ Hello House cheer ซ้อมมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ทุกคนคะตอนนี้เลยอีกครึ่งชั่วโมงจะซ้อมเสร็จ เอาจริงตอนนี้ไม่มีอะไรทำเลย บรรยากาศการซ้อม House cheer นะคะ เล่นบาสโอ้โห ภาพตัดอย่างรวดเร็วมาตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าอะไร ลืมถ่ายค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว เราก็จะเป่าผม เพราะว่าตอนนี้ผมยังเปียกอยู่นิดนึง เป่าผมแล้วก็ทำ เอ็ม ซี คิว นะคะ บอกว่าเป็น quiz ที่คุณครูเขาเสร็จการบ้านไว้ ก็เดี๋ยวทำให้เสร็จ แล้วก็ติวจีน แล้วก็นอนค่ะ เริ่มทำการบ้านกันค่ะทุกคน อันนี้ก็คืองานของเรานะคะ Oh my god อ๋อ อันนี้เป็นวิชาฟิสิกส์นะคะ ก็ต้องคิดเลขอะไรใดๆ